วิจารณญาณในการชมและการฟังนะคะ เพราะอันนี้เป็นความเชื่อเป็นความศรัทธาส่วนบุคคลนะคะขออนุญาตเรียนถามท่านแม่ทัพค่ะที่พูดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วว่าอันนี้ต้องต้องใช้วิจารณญาณในการฟังนะคะ แต่ว่าประสบการณ์ส่วนตัวของท่านแม่ทัพมีไหมคะที่ที่ที่เทวดาที่ท่านแม่ทัพสัมผัสมาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าอย่างตัวกิ๊กเองเนี่ยกิ๊กจะไม่ค่อยเจอสิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเจอภพภูมิที่เป็นที่แบบไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีความสุขอะค่ะจะได้จะได้อย่างมากอันนี้ส่วนตัวของกิ๊กกิ๊กจะได้แต่กลิ่นที่หอมๆนะคะอย่างของแม่ทัพมีประสบการณ์อย่างอื่นที่สัมผัสกับเทวดาบ้างไหมคะ อันนี้ไม่ถือว่าอวดอุตรินะคะไม่ไม่ไม่ได้คืออันนี้เป็นเป็นต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลนะคะท่านแม่ทัพแชร์นิดได้ไหมคะ
เทวดาตามหลักคำสอนของ สามสิบเอ็ดภูมินี่เทวดาสวรรค์มีกี่ชั้นครับ
หกชั้นค่ะ
เก่งมากเก่งมาก ชั้นหนึ่งอะไรครับ
จาตุมหาราชิกาค่ะ
สอง
ดาวดึงส์
สาม
ยามา
สี่
ดุสิตา
ห้า
นิมมานารตี
หก
ปรดิมิสวัตตี
เอ่อเส้นผมพระพุทธเจ้าอยู่ชั้นไหนครับ
อยู่ดาวดึงส์ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ เจดี
เจดีย์
เจดีชื่ออะไรนะนะคะท่านแม่ทัพคะ
อยู่ที่เจดีย์นะครับ
ชื่ออะไรนะคะแม่ทัพคะ
ไม่เป็นไรล่ะครับ คืออย่างนี้นะครับ ทั้งหกชั้นเนี่ย เทวดานางฟ้ามีจริงครับ มีจริงขึ้นอยู่กับ คนที่จะไปอยู่เป็นนางฟ้าเทวดาเนี่ยส่วนใหญ่จะไปจากภพภูมิที่เป็นมนุษย์ มนุษย์เนี่ยอยู่กึ่งกลางกึ่งกลางเหมือนกับลิฟต์ที่มีผู้รู้ท่านยังเขียนนะว่า เราเนี่ยอยู่อยู่ชั้นกลางๆของลิฟต์ ขึ้นอยู่ว่าเราจะกดไปลงข้างล่างหรือขึ้นบน ถือศีลห้าเนี่ย มีโอกาสขึ้นสวรรค์สูง ศีลห้าบริสุทธิ์นะครับ และการสั่งสมบุญเนี่ย เปอร์เซ็นต์บุญของเรานี่มันจะถูกบันทึกจะถูก มันเหมือนกับร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เราทำบุญไปแล้วเนี่ย บุญเราเต็มหรือยัง คำพูดว่าบุญเต็มเนี่ย มักจะมีในพระอรหันต์ที่ท่าน คนนี้ บุญเต็มแล้วนะคนนี้ พระรูปนี้ท่านมีบารมีนะคำว่าบารมีคือบุญบุญเยอะบุญน้อย เทวดานางฟ้ามีจริงครับ แม่ทัพ เห็นมาหมดแล้วครับ คือเทวดานางฟ้าพวกเรา บางท่านเนี่ยที่มีบุญเก่าแล้วก็ เคยมีอะไรสักอย่างหนึ่งกับกับท่านที่อยู่ข้างบนแล้วเนี่ย แล้วเราปฏิบัติถึงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย เทวดาหรือนางฟ้าที่มี มีความผูกพันกับเราแต่ภพชาติก่อนเนี่ย เขาจะพยายามมาช่วยเรา พาเราไปในภพภูมิที่ดี หนึ่งเป็นเนื้อคู่เก่าสองเป็นพ่อแม่เก่าหรือลูกเก่าเราที่เขา เขาวายเขาเสียชีวิตแล้วแล้วเขา เขาเป็นเทพเทวดาอยู่ คือเขาทำบุญมาเยอะแล้วเขาไม่ได้มาเกิดเหมือนเรา เขาก็จะตามมาช่วยเราครับ อย่างอย่างพี่กิ๊กเนี่ยจะ มีแฟน ที่เสียชีวิตจากภพชาติก่อนแล้วเขาเป็นเทวดาเขา เขาไม่ได้มาเกิดเหมือนเรา เขาก็จะคอยช่วยเหลือ กลิ่นหอมนั้นอาจจะเป็นกลิ่นเขาก็ได้ครับ ของแม่ทัพก็ ก็ได้กลิ่นหอมกันบางทีกลิ่นกลิ่นหลายกลิ่นบางทีก็บางทีก็พูดกับเขาเหมือนกันว่าเปลี่ยนเป็นกลิ่นหนึ่ง กลิ่นใบมะกรูดได้ไหมบางที บางทีกลิ่นหอมบางทีกลิ่นแรงบางทีเราก็เวียนหัวอย่างนี้ครับ เปลี่ยนเป็นใบมะกรูดหรือมะนาวได้ไหมบางทีเขาก็เขาก็ตำหนิเขาบอกว่า มันเลือกไม่ได้หรอกมันภพภูมิของเทพเทวดากลิ่นไม่เหมือนกัน อย่างเงี้ยครับ บางทีก็สวดมนต์เยอะ สวดมนต์นะบางทีก็อยู่ข้างๆนี่แหละอะไรเงี้ยบางทีก็ สวยมากนะครับนางฟ้าเนี่ยสวยมากแล้วก็เทพบุตรก็หล่อมากนะครับ หล่อมากครับแล้วก็ เทพนางฟ้านี่ สวยมากครับเพราะฉะนั้น บุคคลที่ที่ที่เรามีจิตใจที่บริสุทธิ์เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ทวยเทพเทวดาเนี่ยจะสื่อเราได้ แบบไหนก็แล้วแต่คนคนนั้นจะ วาสนาเขาจะเจอหนึ่งจะมาเป็นแบบกลิ่น สองเสียง สามเข้าฝันอย่างเงี้ยครับ บางทีก็มีเสียงกระซิบในหูบางทีก็เป็นกลิ่นมา บางทีก็ ฝัน อย่างเงี้ยครับ มันคนที่มาเข้าฝันมาทำอะไรสักอย่างนี่ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเทวดาที่ผูกพันกับเรา เป็นพ่อแม่เก่าเราก็เป็นห่วงเป็นสามีเก่าเป็นน้องเป็นทายาทเก่า มีจริงครับมีจริงสวยมากแล้วก็หล่อมากเทพบุตร แล้วก็ ถ้าเราทำปฏิบัติถึงถึงเราจะรู้เลยว่า เราจะไปไหน หลังจากเราเสียชีวิตเราจะไปไหน ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครูบาอาจารย์ที่บอกว่านิพพานมีจริงนะอะไรเนี่ยแต่แต่พวกเราไม่ได้นิพพานหรอกครับแต่ว่า ก็ถ้าทำดีบุญเต็มอะไรเงี้ย มันก็อาจจะไปอยู่ในภพภูมิอย่าง บุญน้อยก็ไปอยู่ชั้นจาตุมนะอย่างเงี้ย ก็ทำดีหน่อยบุญประมาณสักเก้าสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะไปอยู่ชั้นนิมมานรตีนะ ชั้นห้าใช่ไหมฮะแต่ชั้นดุสิตเนี่ยจะเป็น เป็นชั้นที่ที่ผู้ปฏิบัติดีที่เตรียมตัวมา เป็นพระพุทธเจ้าในภพหน้าเป็นเทพเทวดา เพราะนั้นขึ้นลงได้หมดครับในหกชั้นนี้ถ้าถ้าเราทำบุญถึง นะครับอันนี้ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังครับแต่ถามว่าแม่ทัพเชื่อไหมเชื่อมีจริงแล้วก็เคยเห็นไหม เคยครับแล้วก็มันพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นะถึง ถึงได้เชื่อ เชื่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ครับแล้วก็ ที่มาที่ไปอย่างนี้ครับมันพูดไม่ได้แต่รู้ว่า เวรกรรมมีจริงแล้วก็ ก็การทำบุญทำทานเนี่ยได้กุศลต่อพวกเราจริง เพราะนั้น ขอถ้ามีโอกาสก็ทำบุญทำกุศล มีเมตตาแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับก็พวกเราก็จะได้สั่งสมบุญ เกิดในภพภูมิที่ดีมีจิตใจที่ดีครับ
ค่ะ แล้วก็แม่ทัพค่ะอันนี้พูดถึงเทวดาแล้วแล้วอย่างภพภูมิที่ไม่ดีล่ะคะแม่ทัพเคยเจอไหมคะภพภูมิที่ไม่ดีที่แบบเป็นแบบเปรตหรืออสุรกายอย่างเงี้ยค่ะเวลาแม่ทัพต้องไปอยู่ในภาคสนามจริงๆหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยมีเจอบ้างไหมคะ
ไม่ไม่ค่อยเจอเลยนะครับไม่เคยเจอเพราะว่า ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรไม่ไม่เคยเจอส่วนใหญ่ จะได้กลิ่นหอมแล้วก็ มีทวยเทพเทวดาที่เขา เขา มาบอกมาเล่าให้ฟังบางทีเขาก็ไปแจ้งคนอื่นอย่างนี้ครับ มาเล่าให้ฟัง ไปเล่าให้ฟัง ซึ่ง แต่นรกก็มีจริงเปรตอสุรกายมีจริงท่านท่านก็เทวดาเขาบอกว่า บอกว่าท่านไม่ทับอย่าไปพูดถึงตัวนั้นมันไม่เป็นมงคล แล้วก็เราทำดีเรามุ่งไปข้างหน้าดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็เคยก็เคยบ่นๆเรื่อง อยาก ทำไงไปไปทำอะไรไม่ถึงจะกลายเป็นยมทูตได้นี่อยากไปเป็นยมทูตจะไป ไปทุบพวกที่มันไม่ดีนี่ บางทีก็ก็ถูกตำหนิมาเขาก็ด่ามาอย่าไปอย่าไปคิด
อืม
อย่าไปคิดอย่างนั้นคิดคิดดีคิดดีแล้วกัน เราอย่าไปคิด เราทำดีแล้ว เขาบอกท่านไม่ทำเนี่ยอย่าไปคิดแล้วก็ทำดีว่าการเป็นยมทูตตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่มีความสุขนะเอ้าทำไม เพราะ ยมทูตก็คล้ายๆกับพัสดีเรือนจำ ถึงเวลาหนึ่งเขาก็ไปอยู่กับนักโทษนะครับ ถึงเวลาหนึ่งก็ก็กลับบ้าน ตอนที่อยู่กับนักโทษเขามีความสุขนะครับ ไม่มีบางทีก็โดนน้ำมันร้อนลวกบางทีเขาบอก แล้วพอกลับบ้านก็เหมือนกับเรากลับไปบ้านพักนี่แหละแล้วมันมีความสุขไหมล่ะเราเล่าให้ฟัง มันก็จริงนะที่ น้ำร้อนลวกกระเด็นมาใส่ไม่ไหว ไม่ไปดีกว่า นั้นมันมันอยู่ที่ ศีลห้าแล้วก็ อริยสัจสี่ พรหมวิหารสี่ ไปดูนะครับ มีเมตตาเยอะๆนะ ถ้าอยากเกิดเป็นเทวดานางฟ้าสวยๆงามมีเมตตาเยอะๆพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แล้วก็ ทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ท่องคำนี้ไว้บ่อยๆครับ เราจะให้อภัยคน เขามาด่าเราเราก็เมตตาเขาสงสารเขานั้นทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้เขาขี้จะหนีทำไมเขาเป็นหนีเขาเป็นอย่างนี้เอง ครับเขาเขียนให้หมดแล้วคนจะหนีตายไปจะเป็นอะไรคนชอบทำร้าย ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตตายไปเป็นอะไร เขาเขียนให้หมดแล้วนะครับแต่เรายังไปทำอีกมันก็จะเป็นอย่างนั้นไปตามนั้นจริงๆครับ จริงตามนั้นทุกอย่างครับ